อยู่ที่ผมผมให้เขาไปดูอยู่ ได้ประชุมกันไปแล้วในสุดก็เลยตั้งคนขึ้นมาสี่ฝ่ายคือผู้แทนกระทรวงยุติธรรมผู้แทนศาล ผู้แทนกระทรวงยุติธรรมหนึ่งผู้แทนศาลผู้แทนอัยการ ผู้แทนกฤษฎีกา ไปดูประเด็นที่ท่านประธานศาลฎีกาได้ตั้งข้อสังเกตสี่ประเด็นนั้น ว่าจะปรับกันได้ยังไงเพราะว่าเท่าที่ประชุมกันและพูดคุยกันเนี่ย ก็ดูจะอ่อนลงต่างฝ่ายต่างอ่อนลง เพราะฉะนั้นไปลองเขียนมา
แล้วต้องให้กฤษฎีกาเขียนใหม่ หรือว่าสี่
มันอยู่ในสี่คนนะไปเขียนมาแล้วก็เอามาให้รัฐบาลดูว่าจะทำยังไงมันยังไม่ได้ส่งสภาเลย
และแนวโน้มว่ามันจะออกมาเร็วๆนี้ไหมครับ
เอ่อเมื่อวานท่านประธานศาลฎีกาก็ถามผมมันอยู่ที่สี่คนอะว่าเขาไปทำกันเสร็จเมื่อไหร่แต่ว่าเรื่องนี้เราต้องการเร็ว
ก็เป็นไปได้ว่าจะเห็นสนชได้พิจารณาเรื่องนี้
ก็ก็ไม่รู้เขาก็เสร็จเมื่อไหร่นะ ไม่ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำทำกันเสร็จเมื่อไหร่ ศาลก็ทำอยู่ด้วยในนั้น
ประเด็นหลักๆที่ศาล
เลขาศาลด้วยซ้ำไปเป็นคนไปนั่งทำ
ประเด็นที่ศาลติดขัดคือเรื่องอะไรครับอาจารย์
ประเด็นที่ติดขัดก็มีอยู่สี่ประเด็นน่ะผมจำได้ไม่หมดหรอกแต่ว่าคลับคล้ายคลับคลาวว่ามันก็คือสรุปก็คือว่า ทางทางศาลเห็นว่าการที่มาโหวต การที่ให้ อัยการเป็นคนสั่ง ชะลอการฟ้องได้เนี่ย มันอาจจะเป็นการไปกระทบกับสิทธิเสรีภาพของคนเข้า
ก็คือถ้าแก้คือแก้ในประเด็นนี้เป็นหลัก
กระทบกับสิทธิเสรีภาพดีอาจจะขัดต่อสิทธิมนุษยชน ในแง่ที่เหมือนกับลำเอียงเลือกปฏิบัติ
อืม
ว่าทีคนอย่างนั้นฟ้องคนอย่างนี้ไม่ฟ้องแล้วก็ให้มีการพักการลงโทษ
อือฮึ
ไม่ใช่พักการลงโทษขอโทษเขาเรียกอะไรนะคุมประพฤติ
คุมประพฤติอ่า
สมมติอัยการสั่งไม่ฟ้องเขาก็สั่งคุมประพฤตินะ
อือฮึ
แต่ว่าคุณกลับไปอยู่บ้านแล้วคุณมารายงานตัวทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยตรงเนี้ยทางศาลท้วงว่าคุมประพฤติเนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับเมื่อศาลได้ตัดสินว่าผิดแล้วลงโทษ
อือฮึ
ซึ่งทางทางทางอัยการและกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่า คุมประพฤติเนี่ยมันใช้ได้ภาษาอังกฤษเรียกว่า probation มันใช้ได้ทุกขั้นตอนเพียงแต่เมืองไทยเราไปชินกับการที่ศาลได้ตัดสินแล้วก็ถ้าเราจะเอามาใช้เสียก่อนมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดขัดกติกาที่ไหนมันอยู่ที่กฎหมายจะเขียนอย่างไร
แต่เรามาเกลี่ยตรงนี้เพื่อให้พอใจกัน
อ่าแล้วอีกประการหนึ่งการคุมประพฤติก่อนเนี่ยเรามีใช้ในศาลเด็ก
แสดงว่าถ้า อ๋อ
กับศาล จราจรกับคดีจราจร อยู่แล้ว
ที่ยึดใบขับขี่ชั่วคราวอะไรนะอืม
ใช่ ซึ่งตามหลักหรือแม้แต่ เวลาคุณทำผิดกฎจราจรตำรวจเขาเปรียบเทียบปรับเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้ขึ้นศาลใช่ไหม
อือฮึ
ก็เท่ากับเวลาตำรวจเปรียบเทียบปรับตำรวจแสดงว่าตำรวจก็ชี้แล้วว่าคุณผิดใช่ไหม
อือฮึ
ก็แล้วการที่บอกว่าคุณผิดเนี่ยก็ไม่ได้ให้ศาลตัดสินใช่ไหมแล้วใครตัดสินน่ะจ่าใครตัดสินน่ะ
อืม อ่า
ถ้าไม่ยอมอ่ะ
อืม แต่
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าการจะบอกว่าผิดไม่ผิดต้องไปที่ศาลเสมอไปมันก็คงไม่ใช่
แล้วพอคุยกันเสร็จแล้วแสดงว่าพอ
ถ้าพอทำความเข้าใจกันก็เข้าใจแล้วก็ไปเขียนอะไรให้มันให้มัน ให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อย
แล้ว ตรงนี้ไม่
แล้วแล้วผมไม่รู้แล้วเขาหายไปตั้งแต่วันนั้นยังไม่กลับมา